ศรรามตอบชัดเจนเรื่องรีเทิร์นล่าสุดศรราม เทพพิทักษ์ได้มาออกรายการ3แซ่บเคลียร์ชัดเจนแล้วว่าความรักครั้งใหม่ของเขาจะเป็นแบบไหนมีโอกาสลุ้นรีเทิร์นรักหรือไม่เขาบอกว่าก็คิดว่าคงไม่แล้วข่าวก็คือข่าวตอนนี้ผมโฟกัสกับการดูแลลูกและแม่อย่างเดียวเท่านั้นและทำงานหาเงินมาดูแลครอบครัวส่วนจะมีใครเข้ามาหรือไม่หรือมีรักครั้งใหม่หรือไม่นั้นศรรามตอบว่าตอนนี้ยังไม่มีทุกคนเป็นเพื่อนพี่น้องกันหมดจริงๆตอนนี้ที่ให้ความสำคัญที่สุดก็คือวีจิกับแม่เรียกว่ายืนยันชัดเจนว่ามีแค่สองสาวในชีวิตจริงๆก็คือคุณแม่และก็น้องวีจินั่นเองขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ